ฟ้าไททันสาขาอยุธยาครับ อ่าวันนี้ลูกค้านำสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาให้ตรวจเช็คนะครับ อ่าเนื่องจากอ่า ขับไปแล้วก็เครื่องมันดับนะครับเลย อ่าต้องเปิดปิดเครื่องใหม่ให้ติดเราก็ตอนนี้เราได้เอาแบตเตอรี่ไปตรวจเช็คเรียบร้อยตอนนี้เราแก้ไขแบตเตอรี่กลับมาใช้ได้ปกติประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับและส่วนการสะบัดนี้ลูกค้าก็ให้เราทำการอ่าเปลี่ยนอันใหม่ครับเนื่องจากอันเก่าน้ำมันมันรั่วนะครับนี่ครับของใหม่ อ่าเรายังไม่ได้ติดตั้งเดี๋ยวเราจะติดตั้งให้นะครับ อ่าส่วนไฟเลี้ยวก็คือมันเสียข้างหนึ่งแต่ลูกค้าบอกไฟ ของที่ติดรถมามันไม่สวยก็เลยต้องการใส่ไฟแต่งแล้วก็ได้จัดไฟแต่งให้นะครับนี่ครับจะมีไฟหรี่สีฟ้าด้านหลังนะครับ อ่าและ เวลานั้นไฟเลี้ยวสีเหลืองนี่ก็จะวิ่งเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ลูกค้าได้แต่งบอร์ดไฟไปนะครับแล้วก็ jumper หลังนี่ครับสวยครับเวลากลางคืนจะเห็นชัดเจนนะครับ เรากำลังทำการติดตั้งไฟเลี้ยวอยู่ครับส่วนแบตเตอรี่ติดตั้งเรียบร้อยเหลือติดตั้งกันสะบัด แล้วก็มี ลูกค้าบอกว่าช่วงหน้าคอนี้ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะแก้ไขตรงนี้ให้คือขันน็อตให้แน่นขึ้นและปรับ ระยะการตั้งกระเดื่องตรงนี้ให้แน่นขึ้นก็คอก็จะแน่น อ่าตอนส่งมาที่แรกไฟ อาร์ จี บี ไฟ jumper นี้ก็ไม่ติดแล้วก็ได้แก้ไขกล่อง control ตรงนี้ครับเนื่องจากสายไฟหลุดแก้ไขเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะติดตั้ง ไฟ ไฟเลี้ยวแต่งให้ลูกค้าต่อไปนะครับนี่ครับ ไฟเลี้ยวแต่ง นี่ครับมันจะเป็น ลูกค้าไม่อยากได้เป็นไฟเลี้ยวแต่อยากได้เป็นไฟผ่าหมากเดี๋ยวเราก็ จะต่อสัญญาณตรงให้ไฟติดตลอดเป็นไฟผ่าหมากอย่างนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ นี่
โอ้ทุ่งบางเข
กระพริบอย่างนี้นะครับ
นแท้จริงเคยเป็นทุ่งรัก
นี่ทั้งสี่ดวงเลยครับแต่เวลาเบรกก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ
เป็นทุ่งรัก
กระพริบกระพริบ
บา
อ่าส่วนไฟสีฟ้า อ่าตอนเรายังไม่เบรกก็จะไม่กระพริบนะครับ
จืด
แต่พอพอเราเบรกมันก็จะเป็น
รอย
สัญญาณไฟเบรกอย่างนี้นะครับตามไฟเบรกด้านหลังนะครับนี่ครับที่เราต่อไว้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะกระพริบตามกันนะครับนี่
อกเราเอ
เวลากลางคืนก็จะเห็นชัดเจนก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้รถใหญ่เห็นเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อไปนะครับว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ ขอบคุณนะครับ
ได้เตือนคำเขา ว่า นารีนี้เปรียบน้ำไหล มือดี
มีแฟนกับเขา หนึ่งคน หน้ามน เรียนรามคำแหงปีสี่ ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ มองทะเลยิ่งเศร้ารันจวนเรา